สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคน พ้อกันกับพ่อหวัน tks พี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็บ่มีหยังพี่น้องเอ้ย เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพ่อหวัน tks แล้วก็ช่องน้องนัทพรเมียน้อยพี่น้อง คือเก่าพี่น้อง มาอัปเดตปูกระโด ปูแอลกันเปื้อนเฮือนพี่น้อง เมื่อยหลายพี่น้องเอ้ย แต่งแต่เช้าพุ้น ตั้งแต่กินกาแฟพุ้น เบิดปูนสามสอบ สามสี่สอบพี่น้อง โอเค เดี๋ยวพ่อหวันสิถ่ายเบิ่ง มื้อนี้เฮ็ดคนเดียวพี่น้อง ช่างเป็ดเพิ่นคาเวียกเพิ่น ให้เพิ่นมาซ่อยมื้อเดียวหั้นแหละ แล้วก็เพิ่นก็ฮับเหมาทางอื่นเนาะพี่น้องเนาะ พ่อหวันก็นำเอง ไปเบิ่งฝีมือพ่อหวันพี่น้อง เข้ามาข้างในพี่น้อง ที่เป็นบล็อกนั่น พ่อหวันนั่งรอถ่ายเครื่องตัดกระเบื้องพี่น้อง เครื่องตัดกระเบื้อง เพราะว่าคันเอาหินเจียตัดมันสิแตกพี่น้องเอ้ย นะ ย้ายกะลุงกะลิงมานี่ กะโหลก็เหลืออยู่ประมาณแก๊สปลายพี่น้อง ก็สิพออยู่บ่ บ่พอก็ประมาณแก๊สหนึ่งสองแก๊สเนี่ย คันบ่พอนะพี่น้อง นะ ตัวนี้ก็ฝีมือพ่อหวันน่ะนี่ เฮ็ดแต่เช้าพี่น้อง นี่พี่น้อง โอเคอยู่เนาะ นี่ มาฮอดข้างนี้ ยังเหลือประมาณสามแผ่นพี่น้อง เอายับโทรทัศน์ออก ข้างนี้ก็แล้วแหละพี่น้อง หน้าห้องน้องนัดนี่ นี่พี่น้อง คือพ่อหวันเว้าแหละ ตัวแจเนี่ยต้องถ้ายืมเครื่องตัด เครื่องขีดเอานะพี่น้อง เครื่องขีดนี่ มาข้างนี้ ข้างนี้คือพอดีสองแผ่นเป๊ะเลย น้องนัดเฮ็ดหยังน้องนัด สบายดีพี่น้องก่อน
สบายดีจ้า
เฮ็ดหยัง ห่อปึ้ม เออ เพิ่นห่อสมุด ห่อสมุดเพิ่นปึ้มเพิ่น เพิ่นมาแต่เฮือนแม่เฒ่า เจ้าได้เป็นมือกลองให้พ่อเด้อ นี่นะบ่ พ่อสิเฮ็ดเวียกนะพี่น้อง มาเบิ่งต่อ ยังเหลืออยู่ประมาณสองแผ่นพี่น้องเอ้ย นั่น สองแผ่นสุดเนี่ยก็สงสัยว่าหนึ่ง ต้องไปตัดเศษตัวนี้ เพราะว่าเฮาไล่เอาเศษตัวนี้มาพี่น้อง บ่ให้มันเศษทางพี้ มันจะงาม มันแจเด้พี่น้อง มันแจเป็นแจเป็นมุม มันไม่เศษ เห็นบ่ พอแล้ว มื้ออื่นก็ทาสี ทาสีพี่น้องเอ้ย ทาสีก่อน มีลุงปรุงใจพี่น้องเอ้ย สายฟืนสายไฟ ไฟก็บ่ทันได้เดิน เพราะว่าบ่ทันได้เพดานนะครับ เบิดอยู่ประมาณ 16 17 แก๊สนี่แหละพี่น้อง ประมาณ 17 คันบ่พอก็ 18 พุ้นแหละพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันเก็บ ถ้าเก็บมื้อมีเครื่องตัดนะพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปสิให้แม่น้อยเป็นมือกล้องให้
สบายดีจ้าพี่น้อง แม่น้อยมาเป็นมือกล้องให้พ่อหวันนะจ้ะพี่น้องจ้า เพิ่นก็เฮ็ดคนเดียวเด้อมื้อนี้พี่น้อง เสี่ยวเป็ดเพิ่นไปฮับงานแม่นบ่ แม่นบ่พ่อหวัน
เออ ฮับงาน
เสี่ยวเป็ดเพิ่นไปฮับงานนะจ๊ะพี่น้องเด้อ พ่อหวันเฮ็ดคนเดียวจนหมดมื้อมื้อนี้ ได้บ่หลายเพิ่นก็ค่อยเฮ็ดไปพี่น้อง
สามสอบไปพี่น้อง กับสี่สอบ พักผ่อนแล้วเมื่อยเลยพี่น้องเอ้ย
เมื่อยก็พักผ่อน เฮือนของเจ้าของเนาะ งามเนาะพี่น้องเนาะ ดีใจพี่น้องเอ้ย เฮ็ดไปเทื่อละเล็กเทื่อละน้อย แม่น้อยก็ โอ้ย เห็นเฮือนเกลี้ยงมันกว้างแล้วก็ไคแน่แหละพี่น้องเอ้ย คันซั่นแล้วมันอยากคือเฮือนฮ้างนั่นแหละ <laughs> บ่ได้ติดอันนี้ก็ เข้าเบิ่งพ่อหวันเฮ็ดกันเลยเนาะจ้ะพี่น้อง เป็นเงาเลยมันก็ ไปแม่น แม่เฒ่าเพิ่นอยากกินพันข้าวปุ้น เลยซื้อไปชุด เหลือชุดเดียว คันซั่นก็ซื้อสองชุดอยู่ เพื่อลูกเพื่อหลานนำ
ซื้อจักชุดแล้วกิน
มันเหลือชุดเดียว ก็ได้แต่ชุดเดียวหั่นแหละ
เรากินหลายอยู่
<coughs> เออ เรากินหลายเติบ มันก็ส่ำผู้เฒ่ากินนั่นแหละเนาะ ผมเราแฮงขาวกว่าเก่า แม่เฒ่าก็ไตต้น แล้วก็เห็นลูกเห็นหลานก็ไปยามก็ดีใจพี่น้องเอ้ย
ดีใจได้ลูกไปหาเนาะ
แนวมันแหละ ลูกกับแม่เนาะ คือเฮาแหละเฒ่าไปกับลูกเฮา ลูกผู้เดียวนี่ คือสิบ่ได้ออกเฮือนดอกพี่น้องเอ้ย พุ่นเฮ็ดอันนั้นอยู่ ผู้อยู่น้องนัดกับพุ่น
เพิ่นห่อปึ้มเพิ่น
ห่อสมุดเพิ่นสิอันนั้นมันเด้ เพิ่นสิสอบภาคเฮียนเด้เนาะ พาไปเบิ่ง เบิ่งอีน้องนัดเฮ็ดหยังก่อนเด้อจ้าพี่น้องนัด เฮ็ดหยังลูก ห่อปึ้มบ่ เพิ่นสิเซ็งภาคเฮียนแล้วเด้อจ้าพี่น้อง เพิ่นก็เลยห่อปึ้มห่อซอเพิ่นไว้ก่อน ย้านเพิ่นขวดเอาคะแนน ก็เลยห่อปึ้มวันเสาร์อาทิตย์กะ น้องนัดกะ ในแจโทรทัศน์นี่ล่ะจ้ะพี่น้อง
ว่าแล้วกับบ่แพ้มันก็เฮ็ดเทคานพี่น้องเอ้ย เทคานกำแพงเพิ่นก็มาซอย
<coughs>
ต่างคนต่างมีเวียกพี่น้อง
เพิ่นก็เฮ็ดฮั้วเฮือนเพิ่นเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดฮั้วเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซาน บ่เป็นหยังดอกจ้ะพี่น้องเอ้ย อยู่ใกล้กัน เพิ่นว่างเพิ่นก็มาเฮ็ดซอยหลายสิ่งหลายอย่างอยู่ ลูกหลานก็ได้ หลานเขยก็ พ่อหวันก็ค่อยเฮ็ดไปนี่แหละ เทื่อละเล็กเทื่อละน้อย พอเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไป แม่น้อยก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำซอยเพิ่น เฮ็ดกับข้าวกับน้ำ เฮ็ดคลิปนี่ให้พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง คาบแลงนี่จักสิเฮ็ดหยังเนาะ
ค่อยเฮ็ดได้พี่น้องเอ้ย
เคาะบ่นี่พ่อหวัน ขบให้มันแน่นให้มันเรียบมาจ้ะพี่น้องเด้อ
เอ๊ เงียบ
อดเอาพอเอ้ยเฮือนกับเฮือนของเจ้าของ
โย
เฮ็ดงามๆให้ลูกเฮ็ดไว้ให้ลูกเลยเฮาเฒ่าเลย สองเฒ่าเฮาก็มีหยังมันเฒ่ามากะ
ยอดพี่น้อง
คิดมาแล้วก็ยังอุกเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นเว้านะ <laughs> มีแต่สองเฒ่าเนาะ
บ่แล้วจักเทื่อเฮือนนี่ก็ได้
ถ้าเลี้ยงหลานพุ่นแหละโอ้ยจักอีกนะ
ไอ้มัน
พอวันก็แฮงเฒ่าไปเฒ่าไปเลยพี่น้องเอ้ย
เตะปีกมันดังอยู่เด้
<laughs> เฮือนก็ช่าง
เฒ่าแล้วเตะปีกเตะปีกเตะปีกมันดังอยู่เด้เปี้ยงเปี้ยงอยู่เด้
<laughs> โกโดเกเด <laughs> แฮงขี้โม้โอ้ยเนาะพ่อวันเอ้ย บ่หน้าแล้วโทรหยังลูก
เราออกไปข้างนอกเราคุยแล้วแล้วสาวไอ้อันนะว่าพอแพงเราอะออกไปถ่ายคลิป เนาะ
มันหน้าไดโอ้แล้วเพิ่นโทรหาพ่อวันเด้อจ้ะพี่น้องเด้อเลยทางนี้ก็ถ่ายคลิปอยู่เฮาก็เลยวางสายเด้อพี่น้อง
แม่
ก็น่าโทรศัพท์มาสองสายแล้วนี่ ค่าขาย ถ่ายคลิปอยู่เขาเลยยังบ่ทันรับสายเด้อสิโทรกลับเพิ่น เพิ่นออกไปข้างนอกเด้ อันหยังย้านว่าเพิ่น มีเวียก เว้า นี่แหละจ้า เงินแม่น้อยก็ใกล้สิสำเร็จพี่น้องเอ้ย หากยามฝนสาดเข้ามาพี่น้องนั่งอยู่บ่ได้แทนเฮาต้องดึงลูซิ่งออกอีกครั้งหนึ่ง เฮาก็ได้ดึงลูซิ่งออกอีกแล้วจังสิ อยู่ม่วน ริมถนน หมดปูนแล้วบ่ <coughs> พอก่อนพอค่ำแล้วพักผ่อนก่อน วันนี้ก็4 โมงครึ่งสิ5 โมงแล้วนี่เนาะ เฮ็ดแต่เช้าๆพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเฮ็ดตั้งแต่ถ่ายให้เบิ่งคลิปแรกพุ่นแหละเพราะวันเฮ็ดนะ เพิ่นก็บ่ได้พักผ่อนเลยเด้อจ้า เพิ่นก็เร่งเยียนนั่นอยากให้มันทันมื้ออันนะวันเกิดลูกสาวเพิ่นนี่แหละ วันเขาดาวเนี่ย เพิ่นเร่งให้มันทันวันเกิดน้องนัด อันวันเกิด เพิ่นก็สิบ่ได้เฮ็ดใหญ่หยังดอกของอันไปรวมอยู่ในบ้านว่าอันบ่ให้ชุมนุมกันหลายคนนะพี่น้อง เลยเฮ็ดแต่อยู่ในนี่พรรคพวกเขาเองแหละซื้อ ปูปลามาเผาเล็กๆน้อยๆกับเค้กเอามาให้ลูกสาวแล้วก็ย่าพี่น้องเอ้ย <coughs> เอามาอีกแล้ว
ฮะ พ่อกัน เพราะว่า ยังเหลือแผ่นหนึ่งก็ถ้าเอาซ้ำตัวเลย สองแผ่นอยู่มื้อเช้ามื้อเช้า
เฮ็ดอีเฮ็ดใหม่มื้ออื่นเช้าจะเฮ็ดใหม่เฮ็ดแต่เช้าๆบ่ได้เนาะเฮาเฮ็ดนี่
มื้อเช้า เฮ็ดแล้วก็ สิให้ สร้างเป็ดมา ຫຼືວ່າຊິ
ຕັດກະໂລບໍ່?
ຢືມແນວຕັດກະໂລນີ້ ມັນເປັນເພັດນະ.
ມັນເຮັດຈຽກລົງເລີຍແມ່ນບໍ່?
ຄັນເອົາຫີນເຈຍນີ້ ມັນແຕກ ເພັດມັນແຕກ ໄອ້ເຂົ້າເຄືອບໃຍແກ້ວນີ້ມັນແຕກ ບໍ່ງາມ. ເອົາແບບອັນນັ້ນກໍລູດຈ້າ ປັ້ງເລີຍ.
ມັນຊິທັນບໍ່ວັນເກີດນີ້ ລູກສາວນີ້?
ໂອ້ຍ
ເພິ່ນເລັ່ງເຮັດມັນທັນວັນເກີດລູກສາວ ເຫຼືອອີກອັນ
ມື້ເຄິ່ງ
ອີກ 3 ມື້ໃດ ອີກ 3 ມື້ກໍວັນເກີດນີ້. ເພິ່ນເຮັດໃຫ້ມັນທັນວັນເກີດລູກສາວເພິ່ນນະຈ້ະ ເພື່ອຊິຖູເຮືອນນີ້ແຫຼະ. ເຮັດແລ້ວກໍໄດ້ເກັບໄດ້ກວາດແລ້ວນີ້ ແມ່ນ້ອຍໄດ້ເກັບໄດ້ກວາດໄດ້ພັດໄດ້ຖູແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫິ້ງພະກໍຍັງຊິໄດ້ເອົາອອກມາໃໝ່ ເອົາເຮັດຈັດແຈງໃໝ່. ເບົາໜ້າໂທຫາໄດ້ຫາພໍ່ຫວັນ ກະໜ້າໂທລະສັບມາສາມສາຍແລ້ວ ເຂົາຍັງບໍ່ໄດ້ຮັບ ແລ້ວກໍພໍ່ອັນນັ້ນອ້ນນ້ອຍນຳ ອັນນັ້ນພໍ່ແອນຳ ສົ່ງຂໍ້ຄວາມມາໃຫ້ເບິ່ງວ່າ ຈັກເລື່ອງຫຍັງບຸ ຍັງບໍ່ທັນຮູ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ໂອ້ຍ ເລື່ອງດຽວ
ບໍ່ແມ່ນເລື່ອງອັນ
ປວດຫົວເລີຍ
ເລື່ອງແມ່ນ <laughs> ບໍ່ເວົ້າດີກວ່າເນາະພີ່ນ້ອງจ๋າເນາະ. <laughs> ແມ່ນ້ອຍກໍຊິບໍ່ເວົ້າຫຍັງເດີ.
ເຫັນໃນຂອງໃນຄລິບອັນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
<coughs> ເພິ່ນໂທບອກວ່າໄດ້ຫວ່າງໃດນີ້
ຊິວ່າແຫຼະ ແລ້ວແຕ່ບຸນວາສະໜາ ກຳໃຜເວນມັນ. <laughs> ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ຄລິບນີ້ກໍມີຫຍັງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຝາກກົດໄລກົດແຊກົດຕິດຕາມຊ່ອງພໍ່ຫວັນ TKS ແລ້ວກໍຂອບໃຈຫຼາຍທີ່ໃຫ້ກຽດຮັບຊົມຊ່ອງພໍ່ຫວັນ ແລ້ວກໍຊ່ອງນ້ອງນັດ
ພໍ່ຫວັນແມ່ນ້ອຍ. ໂອ້ຍ ລືມຊ່ອງລູກສາວ.
ຂອບໃຈຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ຂໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ບາຍບາຍພີ່ນ້ອງ.
ບາຍບາຍຈ້າ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີຈ້າ.